มาสบายดีป้าลุงพี่นา กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนบ่าย
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
อ้าว
อันก็ลงอ่ะนะพี่น้อง ลงคลิปสวยเพราะว่าบ่ค่อยว่างปานใดเนาะ
สวยคำเลยนะ
ลงค่ำแล้วนะ <laughs> บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย
อ้าวดี
อีหลาสิกินบ่เพิ่นนี่ไอ้เบิดได้กินอยู่ลูก หึ ก็ไปซื้อเพอมากินพี่น้องหิว
อืม
หิวเพอ
เอา
อยากจะเอง
อยากไก่ไอวิน มามาพี่น้องมา
ปลาหมึกได้นี่
มาปลาหมึกมาแช่
อาหารอัน
บ่แซ่บบ่
อาหารเที่ยงอาหารบ่ายของป้าวาก็คือเพอ
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
บางมื้อมันก็คืดอยากเนาะพี่น้องบางมื้อก็บ่คืดอยากก็บ่กิน
ดนๆพี่น้องอาทิตย์จังกินอาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง สิกินหยังซะล่ะ
เด็กๆกับแม่ใหญ่บ่อยู่พากันไปโคกพี่น้องเอ้ย
ไปเอาอันนั้นไปวิน ไปมือลิงมาให้หลานเลย
เอาบ่วงมือลิงมาให้น้องไปลูก
ไม่ไม่เบิ่น
มานะแม่ลูกเบิ่นบ่กินบ่
กินบ่มันนี่
กินมันอยู่ หนึ่งมันกับจานหนึ่งพี่น้อง ซื้อน้ำคุโนะ แซ่บบ่
แซ่บหลาย
อืมหมักผิกกับโพดโพว่าเราให้ พอดีตำแจ่วได้เทื่อหนึ่งเอาหมักผิกให้กินกับเพอกะ เห็นว่าเพิ่นปลูกหมักผิกก็เอาให้อีหลานี่เอา
ทำการอุปคำหนึ่ง
กินกิน ใช้สะบวงเท่านะ บวงเอาบ่วงมือลิงมานำ มาพี่น้องมาอาหารอาหารเที่ยงก็คือ นั่นบ่วงมือลิงอยังนั่นแหละ บ่จักบ่วงมือลิงอีแหละอันนี้ก็ได้ อ้าวใครจะเอาลูกชิ้นแซ่บอยู่บ่ลูกชิ้น
เอา
กินนำกันเด้อ
บ่กินบ่ ฮะ
น้องสลายกับแม่ใหญ่เหมือนบ่อยู่เนาะ ไป คอร
หาขุด
หากุด
หาขุด ม่วนยังเฮ้ย
หัวซีดินนั่นแหละ
มาสิดินบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆบัดนี้กินอยู่เฮือนพี่น้อง
อืมแซ่บ แซ่บบ่ ผู้วินกัดมาพริกอีกอ่ะโก้ยคืออะไร
มาค่ะแค่มาผีนะเป็นผู้ชาย
อืมเป็นเหมือนไส้หมักใช้หมักพริก
โอ้ บาทเดียว
เบิ้ลบอกกินมาลูก
ได้ไอการ์ดอีกละ
เนี่ยเบิ้ลบอกกินนะพี่น้อง
นะ
เนี่ยเบิ้น
ได้ไอการ์ด
จะปีไปซื้อน้ำปั่นให้บ่แม่นบ่ถ่ายอยู่นี่แล้ว
รักยัง
มันบ่มาจักเทื่อ
กัดมักผีก
กราฟมาผิดโอ้ยมันคือไอ้กราฟดิ
นะ
ชื่อมันคือไอ้กราฟ ชื่อมันคือไอ้กราฟแต่ไม่จ๋า
อันกำมากินมักผีก
ถ้ามากิน เดี๋ยวแต่มากินแดนได้เหรอ
กินเพลินค่ะกินเสร็จมาม่าพี่น้อง เพราะว่าหมักแบบนี้
บิครึ่ง แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านครึ่ง
มาม่ามาม่าลำไส้ ท่านเสร็จเพื่อบ่ค่อยมัก
อืม ง่ายดาครึ่งนะ
ดีกันกินลูก อืม
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บไม่เดียว
ลูกกัดอีกอ่ะ
ฮะแซ่บนะก็
หึ
แซ่บไม่เดียว
แซ่บนิดเดียว
แซ่บนิดเดียว
คือบ่แซ่บหลายๆเนี่ย
อ๋อยังเถอะ
มันเผ็ด
มันเผ็ด ลุงบ่ได้ใส่หมักพริก
แซ่บก็แซ่บนิดเดียว
อืมกัดมักผีกเลย
พวกวิ่งกัดมาผิวพี่น้อง เปิดกล้องมากอะ มีข่าวดีได้พี่น้องเลย ข่าวดีของปะว่ากัน ยังเฮ้ย
ฮะ
แทนแทนนะแม่
สบาย
ข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่าข่าวดีของปะว่านะพี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่าก็ข่าวดีพี่น้องเลย
ก็ข่าวดีคือเก่าเลยเนาะพี่น้อง บ่แม่นข่าวดีของปะว่าดอก เป็นข่าวดีของน้องสาหร่าย สามพันบาท เป็นของป้าแอนป้าน้องสาหร่ายที่เคยผากมาให้ ชุดก่อนนั่นแหละเนาะ ขอบคุณป้าแอนแทนน้องสาหร่ายหลายๆเลยจ้า
เออขอบคุณหลายๆเด้อ
น้องสาหร่ายบ่อยู่กับป้าว่าไปเอาเงินมาแทนเนาะ เพิ่นว่า ให้ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องสาหร่ายแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ซื้อหยังพี่น้อง รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาในเมืองกับเขายากยาก ยากสองอย่างพี่น้องทางกับเปื้อนโควิดก็มี บ่ได้แม่นยากนำหยังดอก ขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อป้าแอนเด้อให้ป้าแอนอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อป้าแอนเด้อ น้องสลายบ่ฮู้ดอกว่าน้องสลายสิได้หยังเพราะว่า ขึ้นโคกกับแม่ใหญ่
แต่เช้า
แต่เศร้า ป้าว่าอยู่เฮือน ก็เลย ไปเอาเงินมา
เผ็ดเกินไป
ชุเพิ่นก็บ่ฮู้ ให้เคยใหม่เขาได้เมืองพี่น้องแต่บ่ให้น้องสลายเขานำดอกเพราะว่ายากหนทาง
ยอมเลยยอม
อยากไปนั่งกัน
ทั้งย่านโควิดทั้งหนทางเปื้อนให้เคยใหม่ไปผู้เดียว
ไอ้บ่ยอม
จักสิไปกับไผบ่เฮ้ยขี่ซาเล้งไปเนาะ
อืม
ขี่ซาเล้งเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย คันสิขี่รถใหญ่เขาเจ้าก็บ่มีไผเอารถใหญ่ออกดอกหนทางเปื้อนๆแนวนี้นะ
ล็อกดาวน์แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก็ยากเพราะอ้อมขาอ้อมแอวอยู่ โควิดนะอ้อมขาอ้อมแอวอยู่พี่น้องเอ้ยไปใช้กันยาก
ไอ้บ่ยอมเลยล่ะ
ได้รับข่าวดีแล้วก็กินต่อพี่น้องเอ้ย กินแล้วสิให้เคยใหม่ไปในเมียง
ไอ้บ่ยอม
อืม เอาประเด็นทำเอาไปขุดโกกันซีดินเมื่อวานบ่ได้ละ
ไอ้บ่ได้ยอมอีหล่ะ ไอ้บ่ยอมอีหล่ะเด้
ชุเพิ่นไปขุดกกซีดินมาขายแล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นน่ะว่าสิขุดมันเทียนนำจักสิได้บ่ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาที่นี่
รับข่าวดีแล้ว
โอ้กูจะไปไหนแส
เดี๋ยวพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง
อืม เวลาอิ่มแล้ว แสบนิดเดียวเหรอวะ
อืม
แสบนิดเดียวเนี่ยมันเผ็ด กินเผ็ดบ่ได้นั่งแขวโห
มาแม่เบิด ใช้น้ำปั่น
มาให้ว่ากินน้ำติ้นน้ำปั่นนะ
นี่
อีหลามันอยู่ไส อีหลาอยู่เฮือนบ่ ไอ้กันก็มาอยู่บ่
ห้องเพลงได้ห้องเพราะห้องห้องเพลงของเงินแม่นะ
ปาหาตัง
ห้องบ่ห่อเขาไป
บิ๊กส่วนไปก่อน ไปเบิ้ลเงี้ยมาเหยียบ
น้องสลายนั่น บ่มักอันนี้เพราะปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพ้อนะ คันให้กินก็สองคนต่อถ้วย แบบว่าเพิ่นบ่ค่อยมัก แต่ถ้าเป็นอัน
ก๋วยจั๊บ
แต่ถ้าเป็นก๋วยจั๊บหรือข้าวเปียกนั้นนางสัตว์ไปเลยสามหรือสี่ถ้วย แต่อันนี้น้องบ่ค่อยมักปานใดก๋วยเตี๋ยวนะ เจ้าว่าก็ยังถุงหนึ่งอยู่ในตู้เย็นเจ้าสิต้มให้หยัง
ต้มใส่หม้อ
ให้หมอมันบ่มีซี้นหมู บ่มีกระดูกหมู
มันอร่อย มันเป็นถุงยางใหญ่
กินมันเบิดนะลูก อีหลาคือยาไว้แท้หนูยังบักลายหนึ่งน้ำอายกะ
โอ้ยอยากว่าอย่างนี้มันเผ็ด
บ่เพชรเลยนะ
ไอ้เบิ้ลมานะแม่มากินนะไอ้วินนะไอ้เบิ้ล
เอามาได้
นายนี่ของไอ้ว่ายังเต็มถั่วอยู่มาเร็วมาเร็ว ไอ้ว่าสิแบ่งให้นี่มา มันเผ็ดอยู่ใส่แต่เก่าคือกินเผ็ดได้ อืม
สบายดีพี่น้องอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เตะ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 
พอเพื่อนเขาในเมืองกันนะพี่น้อง ผู้ได้เขาไปก็ทั้งแลน ย่าน
โควิด
โควิด
งานโควิดด้วยเหรอ
เอาเอือดเพื่อนกินมันยังว่าโควิดโควิด
อืม ย่านโควิดไพ่ไปประสองกับทั้งไปทั้งแลน ท่านบอกไปผัด บางคนผัดจักสิอยู่ย่างกินย่างเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าบอกไปซื้อก็บ่ได้กิน แต่บ้านประว่าก็มีซื้อแหน่หาน้ำเนาะ คันสิซื้อผู้คาบบ่ไหวคันสิหาผู้คาบก็บ่ไหวจักสิหาหยัง มีแต่หน่อไม้กับปลากับกบ อาหารบ้านนาเฮา กิโล แต่ถ้าอยากกินหมูไปขุดบ่ได้เนาะพี่น้องหมูคันบ่ซื้อเอา
ไอ้วิ่งกินอย่างนั้นมันกันยังไง
ขุดหมู
อืม
นี่ด้าหมูหมูป่า
อืม
ไอ้วิ่งตามข้างแดงข้างแดงข้างแดงกินกินกิน
อืม ขี้เงาะสิอันเขาเจ้าสิเขาในเมืองอยู่พี่น้องเอ้ย
หมูมันเลย มันเคยไล่ค่ะเลย
เจ้านายก็ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มมัน สิเฮ็ดบุญอันนั้นนะพี่น้อง ห่อข้าวสากข้าวประดับดินที่ฮีตของประเพณีลาวของเฮานะ
เอา
อ๋อเขา
เรื่อย
มาแบบนี้ก็ดีดี
ประดับประดิน
เรื่อยอีกสองสามมื้อ
ดี
เดือนเก้าดับ
พันยากัน
อ๋อเขาประดับดิน
ห่อข้าวสาก
อ๋อเขาประดับดิน
ห่อข้าวประดับดิน
เดือนเก้าเพ่งเอ้ยเดือนสิบเพ่งอ๋อกะสะ
อีกสิบห้ามื้อ อีกสามสี่มื้อนี่กะ เป็นบุญห่อเขาสากเขาประดับดินแหละ ต้องเฮ็ดอยู่คุปีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาถือฮีตคองมาแบบนี้
ไอวิน
ยังอีหล่ะ
ไอวินก็กินชาแฮะ
ไอวินคือกินสาแท้
หลาได้หลากินไว้บ่สะ
กินบ่ได้กินชา
ไกลไปเลยเฮ้ย ไกลไปแล้ว ค่อยใหม่ก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปซื้ออิหยังมาให้น้องสาหร่าย แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังก็รอลุ้นคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้รับข่าวดีน้องสาหร่ายคลิปหน้าก็รับข่าวดีน้องสาหร่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นอิหยัง รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
มานี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาหับส้มและติส้ม ขอบคุณทุกๆคนที่คอยช่วยเหลือมาตลอดเนาะ สบายดี